สวัสดีสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ซ่อมจักรเย็บผ้า Channel เนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาทำตามคอมเมนต์ที่ เอฟ ซี มันถามเข้ามาเนาะครับเนาะ อ่าที่เว้าไว้ในตอนคลิปแรกเนาะครับเนาะสวัสดีค่ะรบกวนถามนิดนึงค่ะ ตรงพักขี้ด้ายมีน้ำมันเยิ้มต้องแก้ไขตรงไหนคะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ เดี๋ยวจะมาทำตามคลิปตัวนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะคอยทำตามทีละคลิปทีละคลิปไปเนาะที่คอมเมนต์เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นถามเข้ามายังหลายอยู่เนาะครับเนาะเดี๋ยวมาแก้ไขตัวนี้ก่อนเนาะครับ ตรงพักขี้ด้ายเนาะครับเนาะก็คือบอนนี้ นี่เนาะครับเนาะผมเข้าใจว่าแม่นแม่นตัวนี้เนาะครับเนาะ ถ้า ถ้าหนักๆเนี่ยถ้าเป็นหนักเนี่ยน้ำมันจะเต็มถังนี้เลยเนาะครับเนาะ แล้วก็มันจะไหลลงไปข้างล่างเนาะครับเนาะ ก่อนอื่นเอา ขี้ด้ายหรือว่าน้ำมันติดอยู่ในออกไปก่อนเนาะครับ สาเหตุก็คือ น็อตตัวนี้ขัดหมุนแน่นเกินไปเนาะครับเนาะ ถ้าน้ำมันก็ต้องต้องเยิ้มแน่นอนครับ น้ำมันเพราะว่ามันจะเข้ามารอเลียนรอเลี้ยงทางนี้เนาะครับเนาะ อะไรทางนี้ทั้งวงเดือนทั้งฟันนี่เนาะครับเนาะเพราะมันจะดูดตรงนี้ไป ขึ้นมานี่ ตัวนี้ก็สิเป่าน้ำมันมาเลยเนาะครับเนาะ มาเลี้ยง ตัวหมุนวงเดือนหรือว่าโรตารี่หรือว่าฟันจักรของเรานี่เนาะครับเนาะถ้าบ่มีน้ำมันมารอเลี้ยงก็ ทำให้จักรล็อกได้เนาะครับเนาะถ้ามันมากเกินไปหรือว่าหมุนน็อตเขาแน่นเกินไปมันจะมา ตกเฮียอยู่ฝั่งนี้ร้ายเกินไปเนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องหมุนน็อตตัวนี้ออกเนาะครับ ตัวนี้ ถ้าหมุนเข้าแน่นเกินไปอย่างซี่นี่ น็อตตัวนี้ น้ำมันก็จะ น้ำมันก็จะมาหลายเนาะครับเนาะเขาจะดูดน้ำมันมาหลาย ต้องหมุนออก ถ้ามันหลุดก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะเอาเข้าใหม่ได้ หมุนออกรวมๆเลยเนาะครับเนาะ นี่เอาออกได้สามารถออกได้เนาะครับเนาะ ให้สังเกตว่าถ้าเราออกมาหลายเกินไปแล้ว มันจะเย็บไปเนี่ย จักรเขาสิมีเสียงดังเนาะครับเนาะลงวงเดือนหรือว่าบอลเนี่ยเขาจะมีเสียงดังเพราะว่ามันบ่มีน้ำมันมารอเลี้ยง ก็ทำให้จักรเขานี่เสียงดังฮ้อน วงเดือนโรตารี่นี่ฮ้อนได้แล้วก็ทำให้ด้ายขาด เนาะครับเนาะต้องมีน้ำมันมารอเลี้ยง แล้วก็หมุนเขาขึ้น สังเกตว่าหมุนเขาแล้วก็ถ้าน้ำมันมันเซาไหลมาบนนี่แล้วเขาก็โอเคถ้ายังอยู่เขาก็หมุนออกเนาะครับเนาะหมุนออกถ้ามันเสียงดังหรือว่ามันฮ้อนนะก็หมุนเขาเนาะครับเพื่อให้น้ำมันมารอเลี้ยงบนนี้เนาะครับเนาะ บ่ให้จักรเขาล็อกไหลเนาะครับเนาะอ่า คลิปนี้ก็ง่ายๆเนาะครับเนาะแก้ไข ที่น้ำมัน ซึมเนาะครับเนาะ สายสายตัวนี้ก็สายเป็นสายดูดน้ำมันเข้าไปรอเลี้ยงเนาะนี่ครับ ฟันจักรของเรา เอาครับผมถ้า พี เอฟ ซี ท่านใดมีปัญหาเรื่องจักรก็คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะครับเนาะเดี๋ยวก็ถ้าให้ดีก็ส่ง คลิปให้ผมเบิ่งทั้ง ไอ ดี ได้ก็ได้เนาะครับเนาะผมจะวาง ไอ ดี ได้ไว้ใต้คลิปเนาะครับเพื่อจะได้ช่วยแก้ไขในตรงจุดเนาะครับเนาะถามซื่อๆแต่บางที่อาจจะบ่เข้าใจเนาะครับเนาะคำเว้าภาษาจักรภาษาช่างแล้วก็คนเย็บก็ อาจสิเว้าบ่คือกันเนาะครับต้องส่งคลิปมาให้เบิ่งเลยนะครับเด้อ เพื่อจะได้ใกล้แก้ไขในตรงจุดเนาะครับครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครับสวัสดีครับผม